สวัสดีครับพบกับช่องพาทุยอินเตอร์อีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุยอินเตอร์พามาชมควายงามๆครับควายอนาคตเงินล้านมีอยู่ในคอกนี้ด้วยครับมาติดตามชมว่ามันจะงามแค่ไหนแล้วมีสาวสองสาวกำลังน่าเลี้ยงเลยครับมีอยู่สองสาวแล้วก็แม่ลูกสายเพชรอุดรด้วยครับวันนี้น่าชม น่าติดตามมากๆเลยนะครับลองมาติดตามกันดูสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุคู่สุขคนนะครับโอ้เนาะพอได้อยู่เนาะ เพราะว่าได้อยู่นะครับเอามาเรามาติดตามไปดูกันเลยนะครับผม เอาละครับมาติดตาม ดูบรรยากาศก่อนนะครับก่อนจะไป สัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับผมอันนี้เรามาชมบรรยากาศยามแลงนะครับผม ยามเย็นเย็นกันเลยครับบรรยากาศช่วง 4-5 โมงเย็นนี้เนาะก็ยังมีแสงแดดจ้าอยู่เนาะดูบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ต้นกล้าข้าวก็ กำลังเริ่มจะเหลืองเกี่ยวได้แล้วครับ นี่นะครับดูนะครับดูครับมีทุ่งนา มีควายหลายตัวเลยครับมีให้เราอุ้ย <laughs> โทษทีไวไปนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับมีหลายตัวกันเลยครับ มีให้ชมกันเลยครับมีงามๆ เดี๋ยวเรามาติดตามกันไปดูอีกทีนะครับว่า จะเป็นยังไงสอบถามเจ้าของ ควายกันอีกทีนะครับว่า แบบไหนอย่างไรราคาเป็นยังไงเปิดไว้เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวติดตามไปดูกันครับผม เอาครับมาติดตามสอบถามเจ้าของควายกันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับ แม่แนะนำตัวหน่อยครับแม่ชื่ออะไรครับอยู่บ้านอะไร
แม่น้อยจ้าบ้านนาสี
ครับผมแม่น้อยนะครับบ้านนาสี อยู่ตำบลอะไรครับพิกัด
ตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรจ้า
วันนี้แม่มี ควายงามๆควายสาว
ควายสาวสองตัวจ้ะ
แม่ลูกด้วยใช่ไหมครับจะเปิดมีกี่โคมมีกี่ชุดครับผมลอง
แม่ลูกก็มี ไอ้นี่แม่นางสองตัวแล้วก็แม่ลูกอีกโคมหนึ่งจ้ะ
และได้ข่าวมา ว่ามีควายอนาคตเงินล้านด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีตัวหนึ่งจ้ะ
โอ้มีตัวหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปชมเนาะอันนี้เราเปิด ดูแม่สาวก่อนว่า แม่สาวเปิดราคาเท่าไหร่ยังไง อันนี้ ตัวไหนครับเอาตัว
อันนี้ยกโคมสองตัวจ้ะ
อันนี้ยกโคมสองตัวเนาะขายเป็นชุดคู่เนาะเป็นชุดเนาะครับ
จ้ะแพ็คคู่ค่ะ
แพ็คคู่แพ็คคู่เอาเข้ามาใกล้ๆกันดู เข้ามาใกล้ๆ
นี่
อันนี้แพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่
เขาคือเหยียบง่ามเลย
ดูนะครับดู
สวย
เขาหน้าเขาสวยทั้งคู่เลยนะครับตัวนี้ หน้าเขาสวยทั้งคู่เลย
ตัวนี้ชื่อว่าแซมจ้าตัวนี้ชื่อว่าแซม
มีชื่อไหมครับมีชื่อไหม
มีชื่อว่าแชมป์
อันนี้แม่แชมป์เนาะ แม่แชมป์โอ้นี่ตัวนี้สวยเลยครับนี่ตัวนี้สวยมากเลยเนื้อหนังดีครับ
เดินเลย เดินโชว์เดินโชว์
เดินโชว์ในลูกเดินโชว์อันนี้ตัวที่หนึ่งเนาะแม่สาว โหจะย้อนแสงนิดนึงนะเดี๋ยวขอกลับทางเนาะโอ้ตัวนี้บั้นท้ายสวยเลยนะครับ
ยืนสวย
หางล่ามดี เนื้อหนังหนาครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย เดี๋ยว ดูรอบๆเลยเนาะ
ๆ
ตัวนั้นมาคู่กันเลยครับตัวนั้นมาคู่กันเลย
นวลมานี่อันนี้ชื่อว่านวล
อันนี้ความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
อ๋อตัวนี้
ตัวแรกสูง124ได้ไหม
123 ได้ค่ะ
124 เซนเนาะ ตัวอีกตัวหนึ่งสูงเท่าไหร่นะครับนะ
ตัวนี้สูง122ค่ะ
สูง122เดี๋ยวดูรอบๆตัวนี้ก่อนเนาะหน้าเขาสวยเหมือนกันเลยเนาะ หน้าเขาสวยเหมือนกันเลย
ยกคอเลยลูก
ดูครับมีอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ เล็บสวยนะครับ ดูบรรท้ายนะครับ แพ็คคู่นะครับคู่กับตัวนั้นเนาะอันนี้ชื่อว่าอะไรนะตัวนี้
ชื่อนวลค่ะ
ชื่อนวลเนาะ อ๋อครับตัวนั้นแชมป์ตัวนี้นวลนะครับสองสาวนะครับ สนใจ ก็สอบถามแม่น้อยได้เลยนะครับ อันนี้แม่จะเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
95คะแนนจ้า
สองตัวนี่95เนาะ95คะแนน95คะแนนราคาเบาๆงามๆสวยๆกันเลยครับราคานี้ มีแต่สาวน้อยกำลังน่าเลี้ยงเลยครับลงสนใจก็ลงโทรสอบถามติดต่อแม่น้อยดูได้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรอีกที บอกเบอร์โทรไว้เลยไหมครับแม่ครับ
092ค่ะ
092ครับ
349
349
6604ค่ะ
6604เบอร์แม่น้อยบ้านนาสีเนาะเอาสนใจโคมนี้ก็คู่นี้ก็ โทรมาติดต่อกันเลยนี่อู้บรรทายใหญ่ๆเลยครับตัวนี้สวยนะตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมากเลยครับน่าเอาไปพัฒนาได้เลยครับสาวน้อยๆ เอาครับผม เดี๋ยวลงไปติดตาม อีกโคมหนึ่งนะครับแม่ลูกนะครับอันนี้สายเพชรอุดรแม่สายเพชรอุดรครับมาดูอีกแม่หนึ่งครับงามๆกันเลยครับอันนี้แม่ เป็นมายังไงครับแม่สายไหนครับเนี่ยแม่นี้
อ๋ออันนี้แม่สายเพชรอุดรค่ะเดี๋ยวนี้ลูก
แม่สายเพชรอุดรเนาะ ดูเลยครับงอน เดี๋ยวดูอัตลักษณ์ของเพชรอุดรหน่อยนะครับ ก้มหัวนิดนึง
ก็หัวเลย
ก้มโอ้หูฟ้อนลำเลยนะครับฟ้อนลำอย่างงามเลยนะครับตัวนี้ สายเพชรอุดรฟ้อนลำชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ไป หูงอนฟ้อนลำเนาะหน้าเขาสวยเนาะ ครับ ดูรอบๆกันเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยครับ
เดินนะลูก
ตัวนี้สวยแม่ มีลูกแม่ลูกใช่ไหมครับนี่ครับ
ค่ะอันนี้แม่ลูกค่ะโอ้แม่ลูก
แม่ลูกเนาะแม่ลูกตัวเมียตัวผู้ครับ
ตัวเมียค่ะ
ลูกตัวเมียได้กี่เดือนแล้วครับ ลูก
4 เดือนค่ะ
4 เดือนกว่าเนาะ
4 เดือน
อ๋อครับ ตอนนี้แม่สถานะ
ตานานะผสมแล้วจ้ะ
ผสมพ่ออะไรไว้ครับ
ลุงเจริญจ้ะ
โอ้พ่อรุ่งเจริญเนาะ อ้าวนี่นะครับดูมีใบครบนะครับผสม
ผสมโตจ้ะ
ตัว จริงเนาะผสมจริงนะครับ นี่ครับผสมตัวจริงเนาะไม่มีใบมีหลักฐานให้ชัดเจนนะครับ นี่ แม่สายเพชรอุดรสูงเท่าไหร่ครับ แม่สูงเท่าไหร่นั้นเนี่ยแม่นี้
สูง135ค่ะ
แม่สูง135อ๋อลูกประมาณกี่เดือนกว่าจะเข้า5 เดือนเนาะ
จ้ะลูกสูง 108 ขึ้นแล้ว
ลูกตัวเมีย อันนี้แม่ขายเฉพาะแม่หรือว่าแม่ลูกเลยครับนี่
แม่ลูกค่ะแม่ลูก
อ๋อแม่ลูกเลยเนาะแม่เปิดไว้แม่ลูกเลย
ท้อง
หน้าเขาสวยครับ ตัวนี้หูฟ้อนลำลูกก็หูฟ้อนลำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ลูกสายเพชรอุดร ครับผมแม่ก็สายเพชรอุดรลูกติดแม่เนาะ นี่ครับ ดูเล็บดูเล็บให้หน่อยครับดูเล็บดูเล็บ เล็บสวยนะครับ เล็บกลมมนนะครับ หน้าหลังนะครับข้อขามีค่านะครับถุงน่องขาวนะครับ จับให้ดูหน่อยครับเอาตะลัก
โชว์เลยลูก
โชว์
โชว์สวยลูก
ตัวนี้ ตาจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ แต่หูฟ้อนลำชัดเจนหน้าเขาสวยนะครับ
มานี่ลูก
หน้าเขาตกซ่อนนะครับผม อันนี้แม่เปิดไว้เท่าไหร่นะครับโคมนี้
120,000จ้า
120 คะแนนใช่ไหมครับ
ค่ะ
120 คะแนนเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ไหมแม่ต่อรองได้นะ
นิดหน่อย ต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้เนาะต่อรองได้หมดมือเนาะครับเนาะ ลองมาพูดคุยกับแม่ดูตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เอาทวนอีกทีก็ได้ครับแม่เบอร์
092ค่ะ
0
349
092
349
349
6604ค่ะ
6604นะครับ ติดต่อแม่น้อยบ้านนาสีได้เลยครับ เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ 0923496604 ครับผม ดูนมหน่อยนะครับ นมสีเต้าเนาะ
นมใหญ่
เอานมใหญ่สวยเลยนะครับเนี่ยนะ ผสม เพิ่งผสมหรือว่ายังไงครับ ได้ผ่านรอบยัง
อ๋อเพิ่งผสมจ้ะ
อ๋อเพิ่งผสมนะครับ อ๋อเพิ่งผสมแต่ผสมตัวนี่ก็ไม่ค่อยพลาดเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผสมตัวก็ไม่ค่อยพลาดสวยเลยครับแม่นี้เอาไปพัฒนาต่อ กัน ยาวๆด้วยครับ ได้กี่ลูกแล้วลืมถามโทษทีครับ
อันนี้ลูกแรกอันนี้ลูกสองอยู่ในท้องค่ะ
ลูกแรกเนาะ อ๋อลูกสองผสมเพิ่งผสมมานี่นะกับพ่อพันธุ์รุ่งเจริญนะครับแชมป์ปี62เมืองอุดรนะครับ ควายงามเมืองอุดรนะครับผม หน้าเขาสวย พ่อลุงเจริญนี่น่าจะเป็นสายอุทัยนะครับสายอุทัย ลองติดตามดูนะครับ พ่อนี้ใหญ่มากสวยครับ ครับผม น่าไปพัฒนาต่อครับ สนใจก็สอบถาม แม่น้อยได้เลยครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดตามดูควายเงินอนาคตควายเงินล้านของแม่น้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาไปดูกันเลยครับติดตามไปเลยครับ เอาอู้ครับ นี่ครับดูครับอันนี้ควาย สาวนะครับควายสาวสดเลยครับอนาคตเงินล้านครับผม อนาคตเงินล้านนะครับผม อู้งามงามงามดูครับ ดูนะครับดู อันนี้ควายแม่น้อยนะครับตัวนี้อนาคตไกลจริงๆครับอายุยังน้อยครับสูง ได้ขนาดนี้ครับตัวจริงใหญ่มากครับสวย อู้ควายสาว สวยสวยสวยครับสวย สวยสวย อยู่นะครับดูดูดู ดูงามงามงาม อู้งามงาม แม่นี้อนาคตเงินล้านครับนะครับ
ยืนโชว์ลูกยืนโชว์
นี่ครับ อันนี้ผมมาสอบถามนะครับความเป็นมาของควายตัวนี้นะครับแม่สาวนี่อายุเท่าไหร่แล้วแม่ครับ
อายุปี8 เดือนค่ะ
ปี8 เดือนใช่ไหม
จ้า
โอเคครับปี8 เดือนสูงได้เท่าไหร่แล้วแม่
สูง142ค่ะ
สูง142อู้
ยืนลูกยืนสวยๆหน่อย
ถือว่าอายุขนาดนี้สูงได้ใหญ่ขนาดนี้ครับอนาคตไปไกลแน่นอนเลยครับใส่พ่อใหญ่ๆงามๆไปเลยครับ นี่ครับโอ้สวยสวยสวย ดูเล็บดูเล็บครับดูเล็บโอ้เล็บสวยนะครับ ถุงเท้าขาวมีคาดนะครับอ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำ เขาตกซ่อนนะครับนี่คอผูกโบด้วยนะครับเนี่ย
อ่ะ
มาดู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 โอ้ยคอผูกโบด้วยครับแต่เขายังเด็กเนาะยังไม่ชัดเท่าไหร่ ตาแต้มแก้มจ้ำ ชัดเจนนะครับอัตลักษณ์ควายไทยดูครับดูดูดู สันหลังสันคอใหญ่ๆเลยนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
โอ้สวยสวยสวย
เล่น
อันนี้แม่เปิดไหมครับตัวนี้หรือว่าให้ชมให้โชว์เฉย
โอ้สนใจก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ
อ๋อสนใจก็ยัง มาพูดคุยกันได้เนาะมาดูตัวจริงได้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อที่บ้านอะไรนะครับบอกพิกัดอีกทีนะ
บ้านนาสี
เผื่อมี
ค่ะ
ท่านผู้ชมสนใจหรือ FC สนใจ
บ้านนาสีตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร
บ้านนาสีเนาะ
จ้า
ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับติดต่อแม่น้อยได้ที่เบอร์ 0923496604 นะครับถ้าสนใจแม่สาวตัวนี้ ก็มาจีบมาพูดคุยกันได้เนาะใช่ไหม
จ้า
ได้โอ้สวยสวยตัวนี้ควายอายุยังน้อยสูงใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะ อย่างนั้นครับ เอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดแชร์นะครับผม เอาเป็นกำลังใจให้กับช่องพาทุยอินเตอร์ ได้สรรหาควายงามๆอย่างนี้มาลงให้ชมอีกกันครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ